ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือ Today Show และนี่คือช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง วันนี้จะไปมองจะไปเยี่ยมใครดี
ไปเยี่ยมคุณบอลเชิญยิ้มครับ
บอลเชิญยิ้ม
ใช่เขาทำน้ำปลาร้า
จะมาเล่นตลกเนี่ยนะ
เขาที่เป็นตลกอะครับ
อ๋อ
เขาทำน้ำปลาร้าครับอาแล้วก็น้ำปลาร้านี่มันเป็นน้ำน้ำปลาร้าอร่อยดีอะ
แต่
แต่ผมมันไม่ค่อยรู้เรื่องน้ำปลาร้ามาก
ใครใครใครเขาชื่ออะไรนะ
คุณบอลเชิญยิ้ม
บอลเชิญยิ้มรู้จักไหมครับ
ไม่ไม่หนูว่า บางคนเข้าใจผิดนะ
ฮะ
ฮะ
หนูไปงานกับเขาอะเขาบอกพี่บอลเชิญค่ะอ้าว
ไม่ใช่เชิญยิ้ม
ตกลงยังไงพี่บอลเชิญยิ้มหรือพี่บอลเชิญค่ะ
มีประตูอยู่ทางด้านนู้นไปได้เลยไปได้เลยบอลเชิญยิ้มทำน้ำปลาร้าครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านต้นทอง
ครับอยู่แถวไหนเนี่ยเนี่ย
ครับผม อยู่ถนนซอยลงปูน
โลปูน
พระรามเก้า
อ๋อ น้อง
ครับ
พี่มาหาคุณบอลเชิญยิ้ม
อ๋อคุณบอลเหรอฮะ
ครับ
มีธุระอะไรด่วนไหมฮะ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โก้พี่อ้อครับผม
ครับผม
แขกเราแขกเราคุณบอลเชิญยิ้มนะครับ
ไม่ได้พกหัวเลยครับไม่ได้แขกครับผม
ใช่ใช่ ไม่ใช่จินตลา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
จะบ้าหรือไงตัวเธอ
พี่บอล
ครับ
งานพี่เยอะมากเลยพี่มีเวลามาทำอันนี้เหรอเดี๋ยววันนี้เราจะคุยเรื่องนี้นะน้ำปลาร้าบอลเชิญยิ้ม
เป็นน้ำน้ำมันเครื่องนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ น้ำปลาร้า
อ๋อน้ำปลาร้านะครับผม
เอาแบบจริงจังอย่าตลกดิ
ไปไงไปไงมาไงมาทำอันนี้พี่
คือก่อนหน้านี้เนี่ยคือเราไม่ใช่คนอีสานพูดก่อนเลย
อันนี้คือคันเหรอหรือมันเป็นมุกป่ะยังไม่เป็นมุกใช่ไหม
บางทีมันก็ไม่น่าสนใจหรอก
อ๋อ
ไอ้เรื่องเกาเรื่องอะไรเนี่ย
อ๋อ
เอาเริ่มต้นดีกว่าว่าเริ่มต้นน้ำปลาร้าได้ยังไงพี่บอล
อ๋อโอเค
คือผมไปกินไปกินส้มตำร้านหนึ่งแล้วเฮ้ยน้ำปลาร้าเขาอร่อยมาก
อ่า
อ๋อ
รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เคยกินมาเยอะแล้วเฮ้ยมากินเฮ้ยทำไมน้ำปลาร้าเขาอร่อย
เออ
ทีนี้เขา บอกคุณบอลเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวบอกสูตรให้นู่นนั่นเดี๋ยวนี้มันเขาส่งเราแพงเกินไปอ่ะ
เออ
เออเราก็เลยเฮ้ย เราก็เลยคุยกับโรงงานทำน้ำปลาร้าว่าเฮ้ยผมอยากได้แบบนี้รสชาติแบบนี้นู่นนั่นทำให้ผมหน่อยได้ไหม
อ่า
เพื่อ ผมอยากจะนำเสนอความเป็นน้ำปลาร้าโดยแบบต้นต้นแบบของเราต้นฉบับของเรา
เออ
ในรถที่เราชอบอย่างงี้
ถูกต้องแล้วบอกได้เลยว่ามันไม่ได้เค็มจนเกินไปแล้วมันมีความนัวความอร่อยมาก
อืมน้ำปลาร้าปรุงรส
ครับผม
อ๋อ เอางี้ไหมไปนั่งคุยที่โต๊ะให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยดีกว่าจะได้แบบเออจะได้คุย
เผื่อจะมีอะไรกินด้วย
โอ้โหนี่เตรียมไว้
ยาวๆเลย
มีมีมีปะเนี่ย
เยอะมาก มีหลายอย่างครับผม
โอ้
ไม่มีนี่หมายถึงอะไรมี
มีพูดถึงมีเมียน้อยยังยัง
ผมเป็นคนรักเมีย
อ๋อโอเค
เออเป็นคนรักรักลูกรักเมีย
ผมเป็นคนรักเมีย ใครเป็นเมียผมรักหมด
อ๋อ
ใช่
แพรม
แบบ
นี่ครับผม
ไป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 
มีเห็ดหลายอย่างนะฮะ
ไม่ต้องท้าไม่ต้องพูด
ไปคุยดีกว่า
นั่งตรงไหนตรงไหนไปไป
ครับผมก็เป็นหน่อไม้นะฮะเนี่ย
ไม่ต้องพูด
อร่อยอ่ะ
อร่อยสิฮะบอกแล้วน้ำปลาร้าเข้าทุกเมนู
อืม
พี่บอลเริ่มต้นยังไงอ่ะถึงมาทำอันเนี้ย
คือผมไปกินไปกินส้มตำร้านหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมน้ำปลาร้าเขาอร่อย
อืมเฮ้ยอร่อย
เขาก็เลยมาให้ผมชิมนี่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่า เราอยากมีปลาร้าเป็นของตัวเองที่มันเป็นแบบนี้รสชาติแบบนี้
นะ
ที่ให้รู้สึกว่าทุกคนได้กินแบบนี้
อ่า
เฮ้ยจากนี้มันจะเป็นเรื่องการทำธุรกิจแล้วนะ
ก็
ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นคิดแค่ว่าอยากให้คนกินอันนี้
ยังไม่ได้ ถูกต้องผมไม่ได้หวังว่าโอ้โหน้ำปลาร้าผมจะต้องสุดยอดกว่าใครผมไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ผมคิดว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตผมอยากทำอยากทำตัวเนี้ยน้ำปลาร้าตัวเนี้ยแล้วถามว่าถ้าไม่ดีจริงผมไม่กล้าการันตีเอาชื่อผมขึ้นมาผมอาจจะเป็นน้ำปลาร้าเอ่อต้นกล้วย
อืมอืม ฮะ
อ่า
น้ำปลาร้าเอ่อจิงจุ้ง
<laughs> เออ
น้ำปลาร้าเอ่ออีตาบ้า
อืม
อะไรก็ได้
ซึ่งไม่ใช่ชื่อเราแต่นี่
แต่นี่มีรูปพี่เลยอ่ะ
ถูกต้องนี่เป็นรูปผมเลยแล้วผมว่าผมกล้าการันตีว่ามันมันดีจริงๆ
พอทำปุ๊บพี่ได้เทสแล้วมันเป็นอย่างที่พี่คิดไหม
มันใช่เลยผมบอกว่าขอเป็นแบบนี้เลย
อืม
รสแบบนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วห้ามให้ใครด้วย
ถ้าไม่ใครหมายถึงไงพี่
ห้ามเอาสูตรนี้ไปให้ใครใช่เพราะไม่งั้น
สูตรนี้ไม่ให้ใคร
เออ
ผมจะฟ้องตามมาตราเจ็ดหนึ่งเจ็ด
วักอะไรวักไหน
วรรคที่สี่บรรทัดที่สอง
อืม
หน้าที่มีขี้แมงสาบอยู่สามเม็ดแค่เรางงครับงงครับนะฮะนะฮะ
ไม่ต้องบอกก่อนว่าคำว่าเข้ากับทุกเมนูบนโต๊ะเราเนี่ยมีหลากหลายเมนู
ครับ
ฮะ
อันนี้แกงแกงอันนี้แกงเปรอะ
แกงเห็ดเผาะเห็ดเผาะไข่มดแดงอันนี้แกงเปิด
อันนี้แกงเปรอะก็ใส่ อ่าอันนี้แกง
อืม
แกงเห็ดรวมใส่ไข่มดแดงอันนี้มี
เอ่อเห็ดรวมไข่มดแดง
ฮะ
ผักหวานด้วยและนี่ซุปหน่อไม้
ใช่
และนี่อ่อมไก่
ฮะ
ครับ
ใช่อันนั้นปลา
อันนู้น
ปลาทับทิม
โอ้ยเอาไปทำเครื่องประดับได้นะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มีทับทิมไงมีทับทิม
นี่พี่โก้
ครับ
พี่โก้ต้นดอกไม้นี่นะผมบอกแล้ว
อร่อยอร่อยอร่อย
เอ้ยดี
อร่อยจริงๆพี่โก้
จริงๆนะ
เอ้ยดี
นี่เรื่องจริง
แล้วแบบนะที่เนี้ย
เอ้ยปลาปลาทับทิมปลาปลาทับทิมโอเคนะ
อืม
อืม
บางทีเขาเป็นตลกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยตลกเขาไม่เล่นตลกนะเขา
อืม
อ๋อเหรอ
จริงจังแต่บางทีผมเข้าใจนะพี่ออว่า
อ๋อ โอเค
คือพี่เคยอยากจะช่วยช่วยผมผมเข้าใจพี่ออ
โอเค
แต่ว่ามันมันไม่ต้องไปถึงขนาดอะไรมากมาย
โอ โอเค
พี่โก้ลองกินปลาทับทิมเนี่ย
ใช่พี่
ถ้าถามพี่ระหว่างปลาร้าปลาร้าของพี่บอลกับปลาร้าปกติทั่วๆไปก่อนมันต่างกันยังไงพี่
คือถ้าถามว่าถ้าผมไม่พูดมันเหมือนไปไซโคเจ้าอื่น
ไปโจมตีเจ้าอื่น
ไม่ไม่เราไม่เราไม่ได้คือต้องขอโทษคุณผู้ชมก่อนนะครับคือปลาร้าอื่นอะโอเคแต่ผมอยากรู้ว่าพอปรุงรสแล้วเนี่ยรสของพี่บอลเนี่ย
อืม
อันเนี้ย
มันมันจะเป็นยังไง
มันอร่อยในแบบของพี่บอลต้องบอกก่อน
อ่าคือผมไม่ได้ไปว่าใครแม่หรอกผมอร่อยมาก
พี่ว่าเขาแล้วพี่
อันนั้นมึงว่าอะไรพี่
เอาเหรอไม่คือน้ำปลาร้ามันเป็นฉบับใครฉบับมัน
อ่า
อันนี้ก็เป็นแบบฉบับของผม
อ่า
ครับ
มันเป็นความอร่อยที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันถูกปากผมมันถูกจริตผม
อืม
เออเออเออ
แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าทุกคนได้กินแบบนี้ผมว่าโอเคนะคือเค็มเราสามารถปรุงได้ผมไม่ต้องการเอาเค็มนำ
อ๋อ
ผมรู้สึกว่าให้มันนัวมันสามารถกินกับอะไรก็ได้ปรุงโดยที่ไม่ต้องแบบว่าไปเยอะมาก
ได้
ครับ
อ๋อเหยาะเป็นแบบเครื่องปรุงเหมือนเราเหยาะน้ำปลาอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ใช่ฮะ
อ๋อ
คือสามารถพกไปไหนก็ได้คุณจะกินถูกต้องใส่พริกป่นใส่มะนาวก็กินได้เลย
ได้ความนัว จบ
อ๋อเหมือนเรา
กับไข่ต้ม
เวลาเราวิ่งเราเหนื่อยๆปุ๊บเราก็เปิดมาดกอย่างนี้ได้เลย
อืมเนี่ยส้มตำนี่นะ
ส้มตำเขาใส่นะ
ส้มตำนี่ก็ใส่
เขาใส่อันนี้นัวถือว่า
นะฮะ
เดี๋ยวดิเมื่อกี้เห็นพี่เล่นพกพกไปได้ทุกที่ไงผมก็เลยเออเวลาผมวิ่งออกออกกำลังกายมันดกได้เลย
นัวมาก นะครับ พริกนี่ซื้อจากไหนพริก
ผมเคยรำคาญมาคนนะดาราคือแจ็คแฟนฉัน
อ่า
อ๋อ
แล้ว
นี่คือคนที่สองละ
อ๋อครับผม
อืม
พี่บอลครับแล้วไอ้ไอ้อันเนี้ยเราขายยังไง
ฮะ
ขายยังไงตัวแทนหรือขายตรงหรือขายปลีกหรือ
ตัวแทน ขายตรงขายตรงสี่แยกเนี้ย
ไม่ไม่
ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่คนดูเวลาดูแล้วเฮ้ยเขาอยากกินเงี้ยเขาจะสั่งยังไง
หาซื้อได้ตามตัวแทน
ตัวแทนนะฮะตอนนี้ตอนตัวแทนหาซื้อได้ตามตัวแทนเลยนะครับผมหรือว่าถามว่าคุณจะแบบซื้อปลีกซื้อปลีกได้ไหมเราไม่เราไม่ขายเพราะเราไม่ได้ขายไก่ย่าง
ซื้อ
คุณ
ปลีกกับปีกไม่เหมือนกัน
อ๋อไม่เหมือนกันนะฮะ
อืม
ก็ดีกว่า
ไปไปนั่งข้างๆเลยไปไปนั่งตรงนั้น
เนี่ยพี่อย่าเล่นสิพี่เล่นแล้วผมพาผมเคิม
ครับผม ขายซื้อตามตัวแทน
ตัวแทนนะฮะ
ตัวแทนก็คือต้องบอกว่าทั่วประเทศคุณผู้ชมของพี่บอลเนี่ย จะมีตัวแทนจำหน่าย
อ๋
ครับ
ซึ่ง
อ
พี่บอลจะไม่มาขายปลีกแบบทีละขวดสองขวดเพราะเหมือนกับว่าไปแย่งตัวแทนทำไม
ถูก
ในเมื่อเรามีตัวแทนแล้วก็ให้ตัวแทนจ่ายให้ตัวแทนจำหน่าย
ใช่
ซึ่งตอนนี้มีตัวแทนเรียบร้อย
ใช่
ใช่
ครับผมหรือว่าถ้าใครอยากซื้อหรือว่าเฮ้ยที่แบบสมัครตัวแทนได้เลยนะฮะหรือว่าถ้าอยากเจอผมอยากซื้อแบบไม่มันมันไม่ไปก้าวก่ายตัวแทนก็ได้แล้วก็ขายให้ได้นั่นแหละฮะ
สมัครตัวแทน อ่า อืม ได้
ต้องซื้อต้อง
ขวดละขวดละ
ขวดละห้าสิบบาทครับผมสามขวดผมจะไปนอนด้วยหนึ่งคืน
อืม
เฮ้ยจริงเหรอ
เขาจะไม่ซื้อก็ตอนไปนอนด้วยเนี่ย
เอาเหรอ
เออ
คือขวดละห้าสิบบาทครับ
งั้นเดี๋ยวผมให้เมียผมซื้อสามขวดเลย
ผมเลือกเฉพาะลูกค้า ครับลูกค้าคนไหนที่มีผัวมีลูกแล้วเราก็จะดูก่อนอาจจะเป็นแบบสามชั่วโมงอะไรเงี้ยมันอาจจะ
อ่า
อ๋อ
ไม่อยู่ยาว
อ๋อไม่ไม่
ไปเจอประเดี๋ยวประด่าพอ
ใช่ครับผมครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อ๋อโอเคโอเคครับผม อ๋อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เงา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 
อ๋อ
ครับผม
คือต้องบอกว่าคุณผู้ชมเมนูที่สามารถปรุงน้ำปลาร้าณปัจจุบันมีเมนูอาหารที่หนูเชื่อว่าสิบเมนู น้ำปลาร้าไปตั้งหกเจ็ดแล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดู
เฮ้ยพี่เติมงี้เลยเหรอ
มันกินได้เลยมันกินได้เลยนะขอขอมีดเอ้ยเออต้องใช้มีด
จริงเหรอ
อันนี้ดีดีดีอย่างแต่ว่าจะจะข้อเสียคือแกะยากคุณผู้ชมอ่ะได้ได้ได้
อ่า
กรอบ
มันบางทีแบบให้มันเออให้มันเข้ากัน
เออแต่ให้มัน น่ะเขย่าก็ยังเขย่าผิด
อ่า ฮะ
พี่เขย่าเนี่ยเป็นเจ้าของจริงเขย่าไม่ถูก
ไม่ใช่ครับ
เข้าใจเข้าใจว่าจะเข้ากันถ้าเขาหักนี่บรรลัยทั้งสามคนเลย เออนี่ นะฮะเป็นน้ำปลาเหนื่อยที่บอกได้เลยว่า
น้ำปลาร้า
ปลาร้า
แหมมันว่ายนานๆมันก็เหนื่อย
อืม
นี่ครับ มันจะไม่เค็มนำมันจะไม่เค็มนำพี่ออสนี่เรื่องจริง
ใส่ถ้วยดิใส่ถ้วยดิ พอพอพอ
ผมผมขอเนี่ยเป็นแค่ข้าวเหนียวจิ้มได้ไหม
นี่ไงข้าวเหนียวนี่ไง
อืม อ่ะพี่ออส อ่ะ
นี่เหรอ
ใช่ฮะนี่ คือผมไม่ได้มาอวยจริงนะเอาจริง อร่อยกินกับไข่ต้มเอยอะไรเอย จริงๆโอ้โหแล้วเวลาจูบปากกับแฟนโอ้โหแฟนถามอุ้ยคุณซื้อปลาร้าที่ไหนมา
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
จริง
เฮ้ยโอเคโอเค
อยากให้กูเห็นอีก
เฮ้ยมันไม่ค่อยเค็มนะ
ใช่
เอ้ยที่เรากินจากไหมันจะอีกแบบหนึ่งนะ
เค็มจะเค็มเลยแหละ
คาดหวังยังไงพี่บอลอันเนี้ย
เนี่ยจะถามอยู่ว่าคาดหวังยังไงในอนาคต
ไม่ได้คาดหวัง ผมไม่ได้คาดหวังว่าผมจะต้องรวยเพราะกับธุรกิจเพราะทุกวันนี้
ก็รวยอยู่แล้วหรือว่า
มันไม่รวยอยู่แล้วพออยู่ได้
เออเออเออ
แต่สิ่งที่ผมทำผมอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ย ผมอยากให้ลองชิมให้ได้กินน้ำปลาร้าที่รู้สึกว่ามันเป็นแบบฉบับของผมหรือว่าคนที่แบบเออชื่นชอบเราให้แบบให้ได้กินแค่นั้นเอง
อ่า อืม
นะฮะ
หวังกับมันไหมว่ามันจะไปถึงต่างประเทศ
เดี๋ยวนี้เขามีส่งต่างประเทศเยอะนะพี่บอล
คืออย่างนี้ต้องต้องเล่าต้องเล่าก่อนว่าตอนนี้นี่คือวัตถุดิบที่ที่หลายๆประเทศเปิดโอกาสนะคุณผู้ชมครับแล้วก็มันเป็นวัตถุดิบที่เวลาเราไปปรุงกับอาหารไทยนะที่
ติดต่อมาแล้ว อ่า
อ่า
เป็นอาหารภาคตะวันออกเป็นอาหารอีสานเนี่ยมันทำให้ มีความแข็งแรงมากเพราะว่าวัตถุดิบบางอย่างที่เป็นผักมันเข้าไม่ได้แต่อันนี้มันเข้าได้พอเข้าได้ปุ๊บมันก็
อืม
มันทำให้รสชาติพื้นฐานมันได้เราคาดหวังไหมพี่ว่ามันจะไปขนาดนั้น
ใช่
คือไม่ได้คาดหวังสูงสุดขนาดนั้นพี่แต่ถามว่าตอนนี้หลังจากที่ไปโปรโมทไปนิดหน่อยก็มีต่างประเทศติดต่อมาแล้ว
อ่า
อ่า
ใช่ฮะ
เขาสั่งกี่ขวด
เขาสั่งว่าอยากเข้ามาประเทศเขา
อืม
ครับผมเพราะว่าตอนนี้ของเอ่อเพชรสหรัฐขายอยู่
เอาจริงๆ
อ่า
หยอกหยอกหยอก
หรอ
ก็
หลอกหลอกแต่มีติดต่อเข้ามาแล้ว
มีแล้วครับมีแล้วฮะ
อืมอืมอืม
ครับผมก็อยากให้ได้อยากให้เปิดใจนะว่าเฮ้ยมันเป็นอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งรูปแบบของผม
อืม
ปลาร้าทางเลือก
ถูกต้องปลาร้าทางเลือกที่คุณสามารถเฮ้ยถ้าคุณชอบแบบเนี้ยก็ลองหันมาบริโภคของผมดูแต่ถ้าคุณชอบแบรนด์อื่นก็ไม่เป็นไร
ครับ
อืมอืม
ฮะ
อ่ะ
คือคือผมเป็นคน ไม่ค่อยถนัดปลาร้านะคุณผู้ชมครับแต่ว่าเมื่อกี้คือกินของพี่บอลน่ะถึงได้ทักว่า เฮ้ยมันไม่ได้เค็มตอนแรกก็จะเข้าใจว่าเอ้ยเออเป็นพวกกันเราคงต้องมาอวยกันนะไม่ใช่นะเพียงแต่ว่าอันนี้มันไม่เค็มจริงๆ
ครับ
ใช่
อืม
แล้วก็พอกินไปเนี่ยกลิ่นปลาร้ามันไม่ได้แบบ ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่กล้า
ฮะ
ไม่นะแล้วมันมีมันมีรสอะไรไม่รู้อ่ะมันมีรสอะไรไม่รู้อะอย่างอื่นเขาเรียกนัวฮะ
นัวนัว นัวนัว นัว
มันมีอะไรพี่คืออะไร
ไม่อะ
มันคือความนัว
ความนัว
อ๋อ
ชอบ
มันเข้ากัน
บอลเชิญยิ้มปลาตานี้
ครับพี่เกาะ
ติดต่อยังไงครับพี่บอล
อ้าว
เดี๋ยวเราขึ้นให้
ครับผม
มีช่องทางการติดต่อเป็น Facebook
Facebook
เบอร์โทรทวิตเตอร์ไลน์ไอจีอะไรเดี๋ยวเราขึ้นให้เลย
ครับ
มีทวิภพอะไรด้วยเหรอ
ขอบพระคุณมากครับผม
อะ ไม่รู้เผื่อเขามีไง
ไม่ไม่เมื่อกี้บอกมีทวีภพ
ทวิตเตอร์
เอาแล้ว
โอ้ตายแล้ว
เอาจริงๆคุณผู้ชม
หลายดอกแล้ววันนี้
เอาผมบอกให้ว่าคุณดูรายการนี้ คุณเพลินนะผมบอกให้
บอก
สาระ กับความตลก ของผู้ชายคนนี้ผมชื่นชอบนะเอาจริงๆอย่าไปดูเลยปลาร้าผมไม่ต้องซื้อแล้วดูเขาดีกว่าเชื่อผม
<laughs> เราจะติดต่อได้ยังไงพี่บอล
อ่าชอบอ่ะ ก็เนี่ยติดต่อช่องทางนี้เลยนะฮะที่ขึ้นอยู่นี่นะฮะ บอกได้เลยว่ามันมัน
จะซื้อก็ได้
จะซื้อก็ได้
หรือจะมาติดต่อเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้
ใช่ครับผม
รับทุกจังหวัด
รับหมดครับ
อ่า
นะฮะ
นะครับ
รับหมดขอบคุณนะครับขอบคุณที่รักและเมตตาและชื่นชอบกับน้ำปลาร้าเรานะครับผม
ครับ
ก็
วันนี้
นะฮะ
ตัวแทนของอาต๋อยนะครับก็อวยพรให้พี่บอลประสบความสำเร็จนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
กับธุรกิจนี้เพราะอาเป็นคนฝากมาเองว่าอวยพรให้น้องด้วยให้น้องแบบ
ใช่จริง
อืม
ประสบความสำเร็จกับ
พูดแบบอาต่อยเนี่ยอ้าวอาต่อยพูดมาพี่ต้องพูดแบบอาต่อยด้วย
คุณผู้ชมครับผมว่าสิ่งที่เรากำลังจะพูดต่อจากนี้กับคุณบอล เพื่อเป็นคำอวยพรให้น้องบอลนั้นได้ประสบความสำเร็จ
กล้องหลังด้วย
ก็ขอให้
ไม่มี
อาตอยบอกว่าขอให้พี่บอลประสบความสำเร็จอันนี้
ครับ
ขอบคุณครับ
เป็นตัวตั้งลำเพื่อให้พี่บอลมาทำฝันอื่นๆในวงการบันเทิงได้ได้อย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้น
ฮะ ครับผม
นะครับ
ลองลองดูนะครับคุณผู้ชมถ้าในใจของท่านมีปลาร้าหลายๆยี่ห้อหลายๆรสอยู่
เยอะ
ลองสอดแทรกปลาร้าบอลเชิญยิ้มเข้าไปลองชิมครับแล้วคุณจะรักแล้วคุณจะติดใจวันนี้ขอบคุณพี่บอลมาก
เฮ้ยอร่อยอร่อยผมชอบ
ขอบพระคุณครับพี่โก้พี่อ้อขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เฮ้ยผมชอบผมชอบ
ครับ
เดี๋ยวเอาปลาร้าไปฝากอาด้วย
อืม
น้องๆเอาใส่ถุงให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่เอาไปฝาก เมียพี่หน่อย
นั่นคือเรื่องราวชีวิตของเขานะมาถึงในยุคนี้การต่อสู้เนี่ยคนพูดถึงกันโดยตลอด
ครับ
แต่สิ่งสำคัญมากๆอย่างนึงเวลาเรามองเห็นนะ มันมีปัญหาทุกหย่อมย่า
ครับ
ไม่ว่าที่ไหนก็มีปัญหา เดิมทีเดียวมันก็มีอยู่แล้ว
ครับ
ปัจจุบันนี้พอโควิด สิบเก้า มันมามันก็หนักขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ
ปัญหามันหนักขึ้นกว่าเดิมแล้วเราเป็นคนเดิมไหม เราเป็นคนเดิมไหม เรายังเป็นคนเดิมอยู่หรือเปล่าถ้าเราเป็นคนเดิมอยู่บางทีลำบากนะครับเราต้องเปลี่ยนใหม่ ทุกอย่างมาใหม่โลกมาใหม่อะไรมาใหม่
ใช่ครับ
นี่พูดกันตรงๆง่ายๆเขาเจอมาแล้วกับชีวิต
อืม
เห็นเห็นมากบตาเรียบร้อยแล้ว เขาเข้าใจ เราเข้าใจไหมเขาเจอเหมือนกัน
ครับ
อันนี้อันนี้เจอแบบเป็น อันนี้เจอแบบกักตัวอันนี้เจอแบบกักตัว
กักตัว
แต่ไม่ว่าอะไรก็ตาม กักพวกเราไม่อยู่ครับ อยู่ไหมไม่อยู่
ชีวิตต้องดำเนินต่อไปครับ
ถูก
ไม่อยู่
อยู่ไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่ก็ไปสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่อยู่ก็ไปเลย
ไม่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 
เราอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ไป
อยู่ตรงนี้ครับ
เราอยู่
อ๋ออยู่ตรงนี้
แต่อันหนึ่งที่
แต่ชีวิตเราต้องดำเนินต่อไป
ที่เราที่เราได้สัมผัสเลยคืออะไรไหม วันที่วันที่เราเหนื่อยตรงนั้นนะ รสชาติของนักสู้เนี่ยมันอร่อยเหลือเกินนะ
โอ้โห ต้องสู้ครับต้องสู้จึงจะชนะลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ